น้องครับเด็กครับ ประสบความสำเร็จแล้วครับ นี่แมลงวัน หนอนแมลงวันครับ เป็นตัวแล้วหลังจากที่เราซื้อ มาเพาะเลี้ยงไว้ครับเนี่ยประมาณเดือนครึ่งนะครับเนี่ยน้อง เนี่ย มาดูครับ ตัวนี้คือ หนอนแมลงวันนะครับ ที่เราจะไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันครับ เราจะให้มันวางไข่ตรงนู้นรังรังนั้น ลงบินลงบิน นี่เป็นหนอนครับ ที่สามารถเอาไปให้เป็ดให้ไก่กินได้ครับเนี่ย นะตัวหนอนเยอะแยะเลย นะเราเลี้ยงด้วยขี้ไก่แกบนะครับพี่น้อง ขี้ไก่แกบ คืออาหารเศษอาหารทุกชนิดครับ กินได้หมดเนี่ยหนอน เนี่ยขยายพันธุ์ได้ดีมากครับ ซื้อมาที่แรกก็แค่ ยี่สิบกรัม มาขยายสิ่งนี้นะครับเนี่ย แต่ตัวนี้ที่เห็นนี่ก็ไก่ลุยครับ เราจะเอาพ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาไว้ตรงนี้ครับเนี่ย นี่ ให้เขาบินแล้วก็ให้เขาวางไข่เนี่ยใช่ไหมฮะนี่นี่ ให้เขาวางไข่ใส่ไม้นะครับ แล้วค่อยเอานี่มัน เอา นะฮะ มันจะไข่ใส่ไม้แล้วเอาไข่ออกทีหลังนะครับ มันเยอะๆนะครับ ก็สามารถสามารถขยายลูกพันธุ์ได้เยอะแยะครับทีนี้ เป็นร้อยเป็นพันเลยอย่างนี้ฮะ เลี้ยงง่ายๆ ถูกไหม ลงบิน ให้อาหารกากมะพร้าวครับนี่ เกิดจากความสนใจใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับพี่น้องเพราะเป็นศูนย์การเรียนรู้รู้เรียน อันไหนดีที่มีประโยชน์ต่อ การเรียนรู้แล้วก็ค้นคว้าหาในใน YouTube ใน Facebook ครับเยอะแยะครับแหล่งความรู้เดี๋ยวนี้ สามารถเรียนรู้ได้ ไม่ต้องไปเดินดูงาน เสียเวลาในการเดินทาง เข้าใน YouTube เข้าใน Facebook YouTube ครับก็สามารถ เรียนรู้และสอบถาม ซื้อมาเลี้ยงขยายพันธุ์เองได้เลยครับ ของผมก็ YouTube ภานุพงศ์ ทะตันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ